ขอกำลังใจให้ทีมงานช่างหนำรื้อกระจกหน่อยจ้า จะรื้อกระจกตรงนี้ออกนะคะ แล้วมาใส่ตรงนี้แทนเนี่ย มาใส่ตรง ช่องตายด้านหน้าเนี่ย อันนี้จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ ร้านเถ้าแก่ ขอกำลังใจให้ทีมงานช่างหนำหน่อยจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศตอนช่าง จะยกกระจกลงนะคะ จะเป็นการรื้อกระจกตรงนี้ออกนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายของฝาก ติดถนนสุขุมวิทจังหวัดจันทบุรีนะคะ เพื่อนๆคนไหนถ้ามาเที่ยวจันทบุรีก็อย่าลืมมา ซื้อของฝากที่ร้านเถ้าแก่อานะคะ อันนี้เป็นร้านเถ้าแก่เขาเองค่ะ ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศการรื้อกระจกลงมา แล้วจะมาใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ด้านหน้าเป็นช่องตาย ปกติตรงนี้จะเป็นที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงนก จะมีการเปลี่ยนแปลงก็เลยจะต้องกั้นตรงนี้ออกมาแล้วก็มาใส่กระจก นะคะ จะเป็นการ เป็นร้านขายของฝาก เป็นการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เป็นห้องเลี้ยงแมว คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ